สวัสดีครับ พบกับคลิปดีๆ อีกคลิปหนึ่งจากหน่วยงาน ซี เอส แอนด์ เอส เอส Knowledge and Training and Development กันอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอยากจะมาแนะนำทุกท่านครับว่ามี ซิม TrueMove S รูปแบบใดบ้าง ขายอยู่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และมีสิทธิพิเศษอย่างไร มีโปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับซิมมิงกะลาบา ซิมนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าชาวพม่า โทรกลับพม่าอัตราพิเศษครับ ในราคานาทีละ สาม บาท ผ่าน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อเปิดซิมรับค่าโทรไปเลยครับ ยี่สิบ บาท และเน็ตครับ เอาไปเลยครับ เก้าสิบ เมก พร้อมเล่นแอปฟรีไม่เสียค่าเน็ตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ ไลน์ หรือว่าจะเล่น Viber ได้ หนึ่ง กิกเลย และเล่น True ไอ ดี Lite ได้ถึง สี่ กิก นาน สามสิบ วันกันเลยทีเดียว ในเดือนถัดไปครับ เมื่อเราเติมเงินสะสมครบ ห้าสิบ บาทต่อเดือน จะได้เล่นแอปฟรีไม่เสียค่าเน็ตนะครับ ทั้ง Facebook ไลน์ Viber ไม่อั้น และ True ไอ ดี Lite ครับ สี่ กิก นาน สามสิบ วัน สามารถรับสิทธิ์ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รอบ ภายใน สามสิบ วันครับ รับสิทธิ์ได้สูงสุด สิบสอง รอบกันเลยทีเดียว หรือเติมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งครับ ได้รับเน็ต สี่จี สามจี อินเทอร์เน็ต หนึ่ง กิก ใช้ได้นาน เจ็ด วัน สามารถรับสิทธิ์ได้ สอง ครั้งต่อรอบ สามสิบ วัน โดยสามารถรับได้สูงสุด สิบสอง รอบเช่นเดียวกันนะครับ อัตราค่าโทรในประเทศ โทรในเครือข่ายนาทีละ ห้าสิบ สตางค์เท่านั้น หากโทรนอกเครือข่ายนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์ และค่าเน็ต หนึ่ง บาทต่อเมกะไบต์ครับโดยสรุปจุดเด่นของซิมมิงกะลาบา สี่จี นะครับ ซิมนี้เหมาะกับลูกค้าชาวพม่าครับ ที่ต้องการโทรกลับพม่าในอัตราพิเศษเพียงนาทีละ สาม บาทเท่านั้น โทรในเครือข่ายเพียงนาทีละ ห้าสิบ สตางค์ โทรนอกเครือข่ายนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์เท่านั้น เปิดซิมปุ๊บเล่นแอปฟรีครับ ไม่เสียค่าเน็ต ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Viber และดูช่องทีวีพม่าผ่านแอป True ไอ ดี Lite ได้อีกด้วย อยากเล่นแอปฟรีในเดือนถัดไป เติมเงินครับ สะสมเพียง ห้าสิบ บาททุกๆเดือน ได้นานถึง สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียว สำหรับซิมมิงกาลาบานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับซิม TrueMove S ที่มีขายอยู่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ผมหวังว่านะครับโปรโมชั่นและเรื่องของสิทธิพิเศษต่างๆ จะมีความน่าสนใจสำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่กับคลิปดีๆจากหน่วยงาน ซี เอส แอนด์ เอส เอส Knowledge and Training and Development สวัสดีครับ